เครื่องไม้เครื่องมือใดดีพูดคุยกันในช่วงนี้กับเทรนเนอร์อิ๋วค่ะอิ๋วสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ก็
มาหลังจากที่เมื่อวานนี้เจ็บช้ำน้ำใจไปกับ17 จุด <laughs> เช้าวันนี้แอบเห็น
ใช่
estimate บวกก็เอาล่ะพอสมน้ำสมเนื้อ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อิ๋วเชื่อไหมอ่ะอิ๋วเชื่อ estimate นี่ไหม
<laughs>
<laughs> เชื่อ estimate เขียวอันนี้ไหม
อยู่ให้โปรแกรมดูดีกว่า
อิ๋วบอกว่าอย่างงั้นเดี๋ยวอิ๋วเปิดให้ดูเลยดีกว่าตอนนี้ estimate อยู่ที่เท่าไหร่
ใช่ค่ะก็เมื่อกี้บอกว่าเมื่อวานใช่ไหมคะที่เป็นตัวเดลต้าที่ฉุดลงใช่ไหมคะก็วันนี้ค่ะ
ค่ะ
estimate ของตัวเดลต้าก็บวกขึ้นมาประมาณ 2.5 จุดนะคะก็ต้องรอดูว่าตอนเช้าเนี่ยตัวนี้จะดึงให้แบบว่าตลาดเนี่ยค่ะตอนเปิดตอนรอบเช้าเนี่ยจะยังสดใสอยู่ไหมนะคะอันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ
อืม
อืมหือเหมือนเราต้องมาลุ้นเดลต้าทุกวันเลยเนาะลุ้นลุ้นควบคู่ไปกับเซตไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเขาขึ้นเซตก็ไปเขาลงเซตก็โดนกระชากลงมาด้วยนะคะ
ค่ะ
แน่ใช่เลยนะคะก็วันนี้ค่ะอยู่ก็นำในส่วนของตัวโปรแกรมเนี่ยค่ะมาเป็นคอนเซปต์นะคะวันนี้ก็คือจะเป็นการสแกนหุ้นแบบเฝ้าระวังนะคะซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่เห็น
อืมอืม
เซตเนี่ยปรับตัวลดลงเมื่อวานไป10กว่าจุดนะคะเพราะฉะนั้นก็คือแบบภาพรวมมันค่อนข้างที่จะผันผวนแต่เป็นทิศทางแบบว่าเริ่มแบบเทขายอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นวันนี้อิ๋วก็เลยเป็นคอนเซปต์สแกนหุ้นแบบเฝ้าระวังนะคะเฝ้าระวังในที่นี้ก็คือแนวโน้มหลักของหุ้นเนี่ยค่ะยังเป็นทิศทางขาลงแต่มันมีการแบบว่า
อืม
rebound เด้งกลับ เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เจอหุ้นเหล่านี้ค่ะจะต้องระมัดระวังมากขึ้นหรือว่ารัดเข็มขัดให้มากขึ้นนั่นเองนะคะ
อืม
อืม
เดี๋ยวเราไปดูใน ส่วนของสูตรสแกนกันนะคะอันนี้ขออนุญาตพับลงนิดนึงนะคะสูตรสแกนเนี่ยค่ะก็คือจะเป็น1ใน14สูตรสแกนสำเร็จรูปนะคะที่
ค่ะ
ใช้งานค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะแต่ว่าสูตรนี้จะหยิบยกมา เล่าไม่ค่อยบ่อยเท่าไหร่นะคะก็จะอยู่ใน DIY Conditional Search นะคะตรง Add Screen นะคะแล้วก็ กดเพิ่มในส่วนของ DIY เข้ามาได้เลยในหมวดหมู่ของสแกนนะคะ แน่นอนนะคะว่าฟีเจอร์นี้ค่ะเวลาที่เราเพิ่มเข้ามาเรียบร้อยอะค่ะให้เรามาโฟกัสตรงหัวข้อเนี้ยค่ะที่เป็น recommended นะคะซึ่ง recommended ในที่นี้ก็คือจะเป็น 14 สูตรสแกนที่อยู่เล่าให้ฟังนะคะว่า
อืม
มันมีทั้งพื้นฐาน 6 สูตรแล้วก็ ทางเทคนิคด้วยนะคะซึ่งสูตรที่จะมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ Lady Dead Cat Bounce นะคะ
ค่ะ
ตัว Dead Cat Bounce ก็คือจะเป็นความหมายของสูตรสแกนที่บอกว่าแนวโน้มหลักอะค่ะยังเป็นทิศทางขาลงนะคะแล้วก็
อืม
แต่ว่าในภาพรวมของการระยะสั้นเนี่ยมันมีการเด้ง rebound ขึ้นมานะคะเพราะฉะนั้นก็คือนักลงทุนบางท่านที่เห็นแบบว่าอุ๊ยหุ้นขึ้นหุ้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เข้าไปซื้อเนี่ยค่ะก็อาจจะแบบว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะเพราะว่า
อืม อืม
ทิศทางหลักเนี่ยเขายังเป็นทิศทางขาลงอยู่นะคะเพราะฉะนั้นืสามารถใช้สูตรสแกนตรงนี้เข้ามาช่วยได้นะคะถ้าเกิดว่าสนใจที่จะ
อ ม
ลงทุนนะคะอาจจะต้องแบบว่าวางแผน stop loss หรือว่าแบบวางแผนให้ดีนั่นเองนะคะก็
ค่ะ
ดับเบิลคลิกนะคะในส่วนของสูตรสแกนนะคะเรามาดูเงื่อนไขกันว่าในส่วนของเงื่อนไขสูตรสแกนอันนี้ค่ะมีอะไรบ้างนะคะพอดับเบิลคลิกเสร็จปุ๊บเนี่ยค่ะก็จะมีทั้งหมดประมาณ3เงื่อนไขนะคะที่เอามาเป็นเหมือนกับประกอบร่างนะคะของสูตรสแกนนี้นะคะเงื่อนไขแรกนะคะจะเป็นเงื่อนไขของตัว indicator ที่ชื่อว่า stochastic fast นะคะซึ่งในนี้ค่ะจะใช้เป็นperiod 14 วันนะคะ period 14 วันแล้วก็เปอร์เซ็นต์
อืม
D เนี่ยก็คือ period 3 วันนะคะแล้วก็ fast ในที่นี้ก็คือจะเป็นเปอร์เซ็นต์ K เนี่ยจะต้องมากกว่า 80 มากกว่า 80อะค่ะอันนี้ก็แน่นอนว่าในส่วนของตัว stochastic นะคะมันจะมีการแบ่งโซนนะคะเป็น overbought กับ oversold นะคะถ้าเป็นstochastic
อืม
เนี่ยก็คือ20 80 เนาะถ้าเกิดว่าเข้าสู่โซน overbought เนี่ยค่ะก็คือจะเป็นโซนมากกว่า 80 นั่นเองนะคะ
อือหือ
ซึ่งในที่นี้ก็คือจะบอกว่า หุ้นเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงนะคะจนเข้าสู่เขตโซน overbought นั่นเองนะคะ แล้วก็อันนี้คือเงื่อนไขแรกนะคะ
ค่ะ
ส่วนเงื่อนไขที่2นะคะก็คือจะเป็นเงื่อนไขของทิศทางแนวโน้มนะคะของหุ้นที่ติดมาจากสูตรสแกนโดยจะใช้เป็นเส้น SMA นะคะก็คือราคาล่าสุดเนี่ยยังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย240วันนะคะปกติเนี่ยเราจะใช้เป็นเส้นMA 200ใช่ไหมคะอันนี้ก็คือแบบว่าหุ้นที่สามารถยืนเหนือ240วันได้นี่ก็ถือว่าแบบว่า
อืม
ถ้ายืนเหนือได้เนี่ยต้องเป็นทิศทางแบบแข็งแกร่งนะคะจนสามารถที่แบบว่าเป็นทิศทางแนวโน้มขาขึ้นได้นะคะแต่นะคะ
อืม ค่ะ
ในสูตรสแกนเนี้ยก็คือราคาเนี่ยยังอยู่ใต้เส้น240อยู่นะคะ
อืม
มองได้ว่าทิศทางแนวโน้มหลักเนี่ยก็ยังเป็นทิศทางขาลงนั่นเองนะคะและแน่นอน
200ไม่พอเหรอคะเทรนเนอร์อิ๋ว
อะไรนะคะ
200ไม่พอเหรอ
200ไม่พอค่ะ
โอเค
ต้องเป็น 240เลยค่ะแต่จริงๆปรับได้นะคะปรับได้สามารถที่จะปรับเป็น200ก็ได้นะคะ
อืม
อันนี้จะเป็นในส่วนของ default ของตัวโปรแกรมนะคะแบบว่า
อืม
คัดเน้นๆมาเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่สามหมายถึงว่าหุ้นตัวไหนที่ไม่สามารถ
อืม
240ได้ก็แบบว่ายังมองว่าเป็นทิศทางขาลงอยู่นะคะทิศทาง
อืม
อืม
หลักค่ะ แล้วก็ เงื่อนไขที่3นะคะเงื่อนไขเนี้ยก็จะพูดค่อนข้างที่จะ บ่อยก็คือจะเป็นเรื่องของสภาพคล่องนะคะ
ค่ะ
ก็ถึงแม้หุ้นเนี่ยค่ะเป็นทิศทางแนวโน้มหลักเนี่ยเป็นทิศทางขาลงแต่สภาพคล่องเนี่ยก็คือมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยในรอบ5วันเนี่ยค่ะก็คือตั้งแต่10ล้านขึ้นไปจนถึงประมาณ10,000ล้านนะคะเนี่ยค่ะอันนี้ก็ปรับได้เช่นกันนะคะเงื่อนไขที่3แล้วก็กด search ค่ะก็จะได้หุ้นอยู่ทั้งหมดประมาณ3ตัวนะคะ
อือหือ
เราไปดูกันว่า 3ตัวเนี่ย
อืม
<laughs> เป็นยังไงกันบ้างนะคะ
เท่ากับว่าอันนี้จะเป็นข้อมูลของเมื่อวาน
ใช่ใช่ถูกต้องค่ะ
ถูกไหมเพราะว่าตลาดยังไม่เปิด
ถูกต้องนะคะ
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมจะทำตอนช่วงนี้ก็ได้ หรือจะทำเมื่อวานตอนปิดตลาดตอนเย็นก็ได้เหมือนกัน อ่ะงั้นเราดู 3ตัวนี้เลยค่ะ
ใช่ ค่ะก็
พอดีเราได้แค่3ตัวนะ เดี๋ยวเราทำการบ้านในรายการเลย
ใช่ค่ะก็ใน3ตัวนี้นะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูในส่วนของกราฟนะคะอันดับแรกก็เช็คก่อนในส่วนของตัว Stochastic Fast นะคะอันนี้อิ๋วมีเปิดเข้ามาเรียบร้อยละอันเดี๋ยวขออนุญาตทำเป็น real time search นะคะเล็กๆนะคะแล้วก็พับในส่วนของตัวDIY ลงไปนะคะ ก็อันเนี้ยค่ะจะเป็นในส่วนของ Technical Chart นะคะก็เพิ่มได้นะคะจาก Add Screen แล้วก็เป็นในส่วนของ Chart ตรงเนี้ยเพิ่มเข้ามาได้เลยนะคะแล้วก็อันนี้อิ๋วมี
อือหือ
add ในส่วนของตัว เส้นค่าเฉลี่ย 240 วันเข้ามานะคะ
ค่ะ
หุ้นตัวแรกที่ติดเข้ามาเนี่ยค่ะก็คือแน่นอนว่าราคาเนี่ยยังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย 240 นะคะก็คือแทนด้วยเส้นสีเขียวที่อิ๋วเพิ่มเข้ามาให้นะคะแน่นอนว่าทิศทางแนวโน้มหลักเนี่ยก็ยังเป็นขาลงถ้าเราลองบีบกราฟอะค่ะให้มันเป็นย้อนไปในอดีตนะคะเราจะเห็นว่าในอดีตเนี่ยค่ะราคาหุ้นเนี่ยมันมีการแบบว่าพยายามที่จะชนในส่วนของเส้น240วันแล้วแต่ว่ามันยังไม่
อือหือ ค่ะ
ไม่ผ่าน
สามารถที่จะเหนือได้ใช่ค่ะชนแล้วก็เด้งต่อแล้วก็กลับมาชนแล้วก็หลุดลงต่อนะคะแล้วก็ชนแล้วก็หลุดลงต่อเพราะฉะนั้นนะคะถ้าเห็นตัวนี้ค่ะอย่างล่าสุดเนี่ยค่ะราคาเนี่ยค่อนข้างที่จะอยู่ไกลกับเส้นค่าเฉลี่ย240วันเนี่ยโอ้โหก็ถือว่า
อืม
ห่างไกลเหมือนกันนะคะในส่วนของว่าที่มองว่าหุ้นเนี่ยจะมีแบบฟื้นตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่ามันมีแรงซื้อเข้ามาวัดได้จากตัว
ค่ะ อืม
indicator ที่ชื่อว่า Stochastic Fast นะคะอันนี้อิ๋วก็เพิ่มเข้ามาให้สามารถเพิ่มได้นะคะในส่วนของ indicator แล้วก็เลือกเป็นส่วนของ Show All Indicator แล้วก็พิมพ์ค้นหานะคะ Sto เนี่ยค่ะ ก็จะเจอเป็น
อือหือ
Stochastic Fast นะคะก็กด Apply เข้ามาได้นะคะ ซึ่งStochastic Fast อะค่ะในสูตรสแกนของ Dead Cat Bounce ค่ะจะใช้เป็น 14 วันนะคะก็ดับเบิลคลิกนะคะจากตรงเนี้ยแก้ไข ปรับเปลี่ยน period นะคะเป็น 14-3 นะคะแล้วก็กด confirm ได้เลยนะคะอันนี้อิ๋วปรับตั้งค่ามาเสร็จเรียบร้อยนะคะ
อืม
แล้วก็อย่างที่แจ้งค่ะก็คือในส่วนของตัวโปรแกรม Finansia Hero ค่ะเราจะมีการระบายสีนะคะที่แบ่งเป็นเขตของโซน Overbought Oversold ไว้ให้นะคะ
อ่าฮะ
ถ้าเป็น ราคาหุ้นเนี่ยค่ะปรับตัวลดลงจนเข้าสู่เขต Oversold เนี่ยค่ะจะระบายเป็นสีแดงนะคะแน่นอนถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยค่ะพุ่งตัวแรงนะคะจนเข้าสู่เขต
อืม
Overbought เนี่ยค่ะก็จะระบายเป็นสีเขียวให้นะคะ
อือหือ
ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเราอยู่ในอดีตเนี่ยค่ะทิศทางแนวโน้มหลักเนี่ยยังเป็นขาลงแต่ว่า ราคาหุ้นช่วงที่มันมีการดีดขึ้นไปค่ะจนเข้าสู่เขตในส่วนของ overbought อะค่ะ
อือหือ
แล้วก็แปลว่าแรงซื้อมันเด้งขึ้นมานะคะแต่ว่ามันไม่สามารถที่จะผ่านในส่วนของเส้น240วันได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันเนี้ยเราอาจจะต้องเฝ้าระวังถ้าเกิดว่าเราอยากจะเล่นนะคะก็อาจจะเล่นเป็นเก็งกำไรสั้นๆก็ได้นะคะแต่ว่า
อืม
ถ้าเกิดว่าถือลงทุนอันนี้ก็อาจจะยังแบบไม่ถือว่ายังไม่เหมาะเท่าไหร่นะคะอาจจะต้องแบบว่าจนกว่านะคะทิศทางหรือว่าเทรนด์เนี่ยจะสามารถแบบยืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย240วันได้นะคะ
ค่ะอืมหุ้นแบบนี้ก็เอาเป็นว่าถ้าเป็นมือใหม่อย่างที่แบบ
แล้วก็
ที่สนใจเลยชอบมองเลยรู้ไหมหุ้น rebound แบบเนี้ยอยากเข้า
อืม
แต่ตัวเนี้ยมันคือเตือนคุณไว้ว่าเข้าได้นะแต่มันต้องแบบระมัดระวังอย่างมาก
ใช่ค่ะ
คืออยากให้มองว่ามันเป็นแค่การ
อืม
rebound เพราะว่าแนวโน้มหลักมันยังเป็นขาลงและเห็นความมหัศจรรย์ของเส้น240ไหม
ใช่ อืม อือหือ
<laughs> นี่ไงที่น้องแนนถามว่าทำไมถึงใช้ 240 เออเห็นไหม
ทำ 200ได้ไหมเออเข้าใจแล้วอืม
มันก็จะเป็นแนวต้านแบบว่าแข็งแกร่งอ่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
อืม
<coughs> อืม
ถ้าผ่านแนวต้านแข็งแกร่งไปได้ก็ถือว่าเป็นทิศทางบวกที่ดีนะคะ
อ่า
อัน
เออ
โอเคค่ะ
นี้ก็ จะมีหุ้นหลายตัวนะคะที่ติดเข้ามานะคะในส่วนของตอนที่ตลาดเปิดและตอนนี้นะคะ
อืม
บวกมาประมาณ4-5จุดนะคะก็รอลุ้นว่า
ค่ะ
จะยังเขียวสดใสจนถึงสิ้นวันไหมนะคะในส่วนของตลาดวันนี้นะคะ
ค่ะ พี่เดลเมื่อกี้เนี่ยเปิดมาบวกประมาณ2จุดกว่าๆนะหันมาแป๊บเดียวเหลือ1.5ละ
ค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องแบบติดตามกันต่อเนื่องเลยนะคะในส่วนของตัวเดลต้านะคะ
ค่ะ อือหือ
แล้วก็หุ้นที่ติดสู่สแกนเนี่ยค่ะก็คือจะเข้ามาแบบ real time เช่นกันนะคะเวลาที่เรากดตัวReal time conditional search เนี่ยค่ะเราจะเป็นในส่วนของกรอบเล็กๆใช่ไหมคะโดยที่เราไม่ต้องไปกด search ในตัว DIY นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นเลยว่าเมื่อสักครู่ค่ะมันมีหุ้น3ตัวที่ติดเข้ามาในสูตรสแกน
อือหือ
แต่ตอนนี้ค่ะพอมีหุ้นตัวไหนที่เข้าเงื่อนไขที่อยู่พูดคุยไปเมื่อก่อนหน้า
ค่ะ อือหือ
ติดเข้ามาให้แบบ real time ก็จะโชว์เข้ามาได้เลยนะคะอันนี้คือ PSL นะคะตัวด้านบนสุดนะคะส่วนตัวไหนนะคะที่แบบว่าไม่ได้อยู่ในเงื่อนไขนะคะก็จะเด้งออกไปให้ real time เช่นกันนะคะ
ค่ะเดี๋ยวก่อนนะเทนเนอร์อิ๋วแนนจำได้ตัวหนึ่งเมื่อกี้เนี้ยมันมีซีฟาร์มอยู่ใน
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
วันก่อนหน้าขออนุญาต backtest หน่อยได้ไหมคะว่าซีฟาร์มเป็นไงบ้างคะตอนนี้
ได้ค่ะ C Farm นะคะอันนี้คือติดจากสูตรสแกนเมื่อวานตอนเย็นนะคะ
ใช่ใช่
C Farm เนี่ยค่ะ เส้นค่าเฉลี่ย240เนี่ยยังไม่โชว์นะคะเพราะว่าตัวกราฟแท่งเทียนหรือว่าการคำนวณนะคะมันยังแบบว่าข้อมูลยังไม่ถึงเนาะก็เลยยังไม่โชว์อาจจะปรับเป็นในส่วนของ200วันก็ได้นะคะอาจจะดูเป็นภาพรวมแบบว่า
อือหือ อือหือ
ในส่วนของแนวโน้มหลักที่นักลงทุนส่วนใหญ่นิยมใช้อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะนี่ก็จะเป็น200วันนะคะแต่ถ้า 240เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยยังอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ยอยู่นะคะ
อือหือ อืม ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญก็คือตัว Stochastic เนี่ยค่ะก็คือเด้งขึ้นมานะคะจน เหนือในส่วนของโซน Overbought นะคะ
อ่า
นี้เลยนะคะ ใช่อ๋อแล้วก็เมื่อวานเนี่ยค่ะที่ติดเข้ามาในสูตรสแกนเนี่ยค่ะอ๋อนี่ไงคะเขียวๆตรงนี้เห็นไหมคะเดี๋ยวขออนุญาตซูมนะคะ
อืม
เนี่ยค่ะอันนี้อยู่ปรับเป็นเส้น240วันแล้วนะคะ
ค่ะโอเค
นี่ อ่ะแล้วก็ เมื่อวานค่ะที่ติดสูตรสแกนเข้ามาก็คือตัวแท่งเทียนเนี่ยค่ะอยู่ใต้เส้นค่าเฉลี่ย240ซึ่งจริงๆก็คือชนเลยนะคะปิดอยู่ใต้นะคะจึงติดเข้ามาในส่วนสแกนของตัว Dead Cat Bounce นะคะแต่ว่าวันนี้เปิดขึ้นมานะคะแต่ว่าเป็นแท่งเทียนสีแดงนะคะแต่ว่ายืนเหนือเส้นค่าเฉลี่ย240ก็เลยไม่ได้อยู่ในส่วนของตัวสูตรสแกนเงื่อนไข
อืม อ่า
Dead Cat Bounce นะคะแล้วก็ตัว ในส่วนของ Stochastic เนี่ยก็ยังอยู่ในเขตของโซนของ Overbought อยู่นั่นเอง
Overbought
อ่า
ค่ะ
โอเค
ใช่ใช่ค่ะ
ชอบตรงนี้แหละตรงเขียวแดงโอ้โซ overbought เห็นชัดเจนมากเลย
ไม่ต้องมานั่งแบบว่าวิเคราะห์เองนะแจ้งเลย
ค่ะ
อืม
อันนี้ฝากไว้ด้วยตอนนี้ตลาดเปิดแล้วนะคะคุณผู้ชมก็ดูแบบ real time ไปเลยก็ได้แต่ย้ำว่าเป็นหุ้นที่เราสแกนในแนวโน้มที่ยังเป็นขาลงนะแต่ขอให้เขาแบบว่ามีช่องดิ้นนิดนึงอ่ะ
ค่ะ
ให้แมวดิ้นนิดนึง
ใช่
แต่ชื่อสูตรเดทแคทนะ
ก็ฝากไว้อีกหนึ่งสูตรสแกนนะคะเป็นสูตรสแกนสำเร็จรูปนะของ Finansia Hero นะคะคุณผู้ชมที่อยากทดลองใช้สแกน
อืม
QR Code หน้าจอได้เลยนะคะ8นาทีเท่านั้นพออนุมัติผ่านอีเมลปุ๊บคุณผู้ชมใช้ดูแบบนี้ได้เลยฟังตามไม่ทันยังไงเดี๋ยวเราซอยคลิปให้หรือว่าจะเปิดดูคลิปของเราย้อนหลังก็ได้นะคะ
อืม ได้ค่ะวันนี้ขอบคุณมากๆเลยค่ะเทนเนอิ๋ว
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ